ลูกชาย ลูกชายไผ่เด้อ <laughs> ลูกชายคุณ Wannee เหรอครับ หายใจไม่อิ่ม เอาว่าไม่เต็มทรวงกันแล้วกัน ปอดมันเล็กปอดมันแฟบใช่ไหมครับมีแค่นี้เองไม่มีอะไรหรอก เพียงแต่เริ่มต้นไปบอกลูกชายนะสูดหายใจเข้าทางจมูกออกปาก เข้าปากออกจมูกเข้าจมูกออกปากเอาสักรอบสองรอบสามรอบ รอบสุดท้าย สูดหายใจเข้าทางจมูกปื๊ดเข้าไป กลั้นนานๆก้มหน่อยนึงขาแมวท้องปืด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 ให้เต็มร้อยไปแล้วก็ด้วยตัวใหม่หายใจปืดแค่นี้เองฮะลูกโป่งก็จะบาน สวงอกก็จะแบ่งแล้วจะหายใจได้มากแล้วอิ่มเกินอิ่มด้วยนะบอกลูกนะจ๊ะครับผม